สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะ วิดีโอนี้ค่ะก็จะมาอัปเดตเข้าใช้ Redbubble ซึ่งต้องบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เข้าใช้มานานมากเลยนะคะ คือนานจนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมชื่อผู้ใช้ ลืมรหัสผ่าน ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ถ้าเกิดเราลืมไม่ใช่แค่รหัสผ่านแต่ลืมชื่อผู้ใช้อีกเนี่ย เราจะทำยังไง แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่บอกไปก็คือ อย่างน้อยนะ คุณจะต้องรู้อีเมลอะค่ะ อีเมลที่คุณเคยใช้ในการสมัครหรือว่าเชื่อมต่อเอาไว้นะคะอ่ะทีนี้หน้าแรกนะคะ อันนี้ก็ให้มาคลิกตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะลืมทั้งชื่อผู้ใช้นะคะ แล้วก็ลืมรหัสผ่านอย่างอย่างตรงนี้ก่อนให้ดูตรงนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าจะมีคำว่าอีเมลแล้วก็ชื่อผู้ใช้ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยบางคนอาจจะไม่ได้ใช้อีเมลอะตั้งไว้ในส่วนนี้ ใช้แค่อีเมลเป็นเขาเรียกว่าเอ่อใช้สมัครเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สมัครในเอ่อในระบบอย่างส่วนตัวเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้อีเมลเป็นเป็นชื่อผู้ใช้อะค่ะ คือจะคิดเป็นชื่อผู้ใช้ต่างหากนะคะ เป็นคำอื่นอาจจะเป็นเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับนามปากกาหรือว่าเป็นชื่อเล่นนะคะของบัญชี Redbubble ไม่ได้ใช้อีเมลนะคะ แต่อีเมลเนี่ยคือใช้ในกรณีที่สมัครเป็นข้อมูลในการรับจดหมายจาก Redbubble เฉยๆอะไรแบบนี้ค่ะ รับจดหมายรับข่าวสารไว้ติดต่อนะคะ แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ ก็คือสรุปโดยส่วนตัวคือลืมหมดเลยนะคะ ก็เลยมาคลิกตรงนี้นะคะทีนี้นะคะนี่ก็จะเป็นหน้าตอนที่เราคลิกว่าเราลืมรหัสผ่าน เขาก็จะมาที่หน้านี้ ตรงนี้แหละค่ะ อีเมลตรงนี้คืออีเมลที่คุณใช้สมัครนะคะ สมัครไว้รับข่าวสารไว้ติดต่อกับ Redbubble นะคะ เราก็จะเอาอีเมลของเราอะมาใส่ตรงนี้เพื่อที่จะรับลิงก์ในการปรับแก้รหัสใส่เข้าไปนะคะพอใส่เสร็จก็คลิกตรงนี้ค่ะทีนี้นะคะพอเวลาคลิกไปแล้วเนี่ยเขาก็จะแจ้งเราว่าอีเมลส่งไปให้แล้ว เราก็กลับไปเช็คที่อีเมลของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่เขาส่งมาให้ นี่คือตรงที่เราใช้ reset หรือว่าตั้งรหัสผ่านใหม่ แต่ทีนี้คุณเห็นตรงนี้ไหมคะ เนี่ย เนี่ยคือ username ถ้าเกิดคุณลืมเขาก็จะแจ้งมาแบบนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเอา username ตรงนี้ไปใช้นะคะ ไปใช้เวลาเราจะเข้าระบบ แล้วเราก็ไปตั้งรหัสผ่านใหม่ โอเค เราเก็บตรงนี้ไว้เนาะ แล้วคุณก็มาคลิกตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ New Password ก็ให้เราตั้งเลยค่ะ ตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ พอตั้งเสร็จก็คลิกตรงนี้ว่าเปลี่ยนแปลงรหัสผ่าน จากนั้นนะคะก็มาลองเข้าใช้ใหม่ ก็ใส่ username ตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เขาให้มากับอีเมลค่ะ แล้วก็รหัสผ่านใหม่ที่คุณตั้งค่าไว้ ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองเข้าใช้ดู นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ลืมหมดเลยข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะ การลืมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างน้อยเนาะ มันก็จะมีช่องทางติดต่อช่องทางหนึ่งที่ เอ่อ เราไม่ควรจะลืมอยู่แล้วเนาะ อย่างเช่นอีเมลเนี่ย อีเมลอะถือว่าเป็น เอ่อ เป็นช่องทางสำคัญนะคะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะ อีเมลนึงน่ะคุณน่าจะใช้ทำอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอีเมลเลยเป็นอะไรที่ หลายๆคนคือจะรู้อยู่แล้วเนาะ เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ ต้องรักษาความปลอดภัยอีเมลของเราให้ดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรหัส เวลาไปเข้าใช้อีเมล กับคอมที่อื่นนะคะ ก็อย่าลืมล็อกเอาท์ นะคะ อย่าลืมรักษาความปลอดภัยอีเมลของเรา เพราะว่าเราใช้กับอะไรหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ก็ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ